มันมีคลิปคลิปหนึ่งที่พระอาจารย์พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเมืองครับ เขาเลยบอกว่าพระไม่ควรพูดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองครับ
เหรอ เราพูดเรื่องการเมืองเหรอ
เห็นเขาว่าอย่างนั้นครับ
โอเค น่าจะเป็น ไอ้นี่นะที่ต้อมตัดเมื่อวานใช่ไหม
ครับ
อ่าฮะไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองหรอกเมื่อวานนี้ เราว่านะ มันเป็นเรื่องพูดถึงบ้านเรา นะจริงๆแล้วเรื่องการเมืองกับพระสงฆ์ มันคนละเรื่องกัน พระไม่ควรยุ่งเรื่องการเมืองเนี่ยในความหมายในความหมายที่เราควรเข้าใจเราอาจจะเข้าใจความหมายผิดไปนะ เราว่านะ พระไม่ควรยุ่งการเมืองก็คือไม่ควรจะไปแสวงหา ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ควรไปแย่งตำแหน่งแข่งขัน ไม่ควรจะไปแย่งชิงที่เป็นเรื่องของการปกครองอะไรเขา เราไม่ได้พูดเพื่อที่เราจะไปแย่งกับเขานี่ นะ เราพูดในฐานะพูดเตือนสติกัน เอาไหม เข้าใจความหมายไหมไม่ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่พูดเตือนสติแล้วใครจะพูดล่ะ ใช่ไหม ถ้าเราหลบถ้าเราไม่กล้าเผชิญความจริงแล้วใครจะปกป้องบ้านเราล่ะ ถ้าไม่พูดเลยเนี่ยนะ เข้าใจความหมายไหม มันไม่ใช่ว่า เราพูดเพื่อที่จะไปแย่งว่าเรียกคะแนนเสียงนะไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราพูดเพื่อเตือนสติ นะ ไม่ได้พูดเพื่อไปมีส่วนได้เสียกับเรื่อง เอ่อ ตำแหน่งทางการเมืองอะไรเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย นะจะให้ครูบาอาจารย์เฉย ไม่พูดอะไรแล้วใครจะปกป้อง นะถ้าไม่พูดอะไรเลย อ๋อมันก็มีกฎหมายคุ้มครองการออกความเห็นอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วก็เป็นคนไทยคนหนึ่งเนี่ย นะ นึกออกไหม ก็ถ้าไปไปยื้อแย่งแข่งขันต่อสู้อะไรก็เออว่ากันไปอย่างหนึ่งเนาะ นึกออกไหมมันคนละเรื่องกันนะฟังให้ดี
เขาบอกว่าตอนนี้ข่าวหมอผีเขมรเล่นคุณไสย ใส่ ไอ้พลโทบุญสินครับ
มึงมาใส่กูเนี่ยตอนเนี้ยกูไปแล้ว มามาเล่นใส่กูเนี่ย อะ แหมงั้นมึงไม่ต้องไปซื้อระเบิดไม่ต้องซื้อรถถังหรอก ก็ให้ผิดพวกเนี้ยอาจารย์พวกเนี้ยมาเล่นคุณใส่ใส่แม่งตายหมดอ่ะ มันไม่มีหรอกอย่างโง่ บุญศีลเลยมึงอย่ากลัวนะเว้ยมึงมีเหรียญกูด้วย อ่ะ งั้นมึงจะไปหาค้าขายทำไมมึงก็เล่นคุณใส่ใช่ ฮะ เหมือนบอกมี อ่านวดสนงเสน่ห์เนี่ยโอ้โห งั้นมึงไม่ต้องทำหาอะไรมึงไปใส่แม่งลูกสาวคนเศรษฐีรวยๆมันใส่พ่อกับแม่มันด้วย อย่าไปใส่แต่ลูกมัน จริงไหมมึงจะไปทำหาอะไร ขึ้นปัญญาอ่อนนี่เมียเออมามาเล่นกับกูเนี่ยคุณใส่อ่ะ กูกลัวแต่น้ำแข็งใสนั่นแหละ หวานดีสดชื่นดีกลัวเบาหวานที่กลัวเนี่ยเนาะกูไม่กลัวฤทธิ์หรอกกูกลัวฤทธิ์ที่ดวงมันขี้ยาก สิ่งนั้นมีสิ่งนี้จึงมีอ่าเหมือนกัน ถ้ามึงเชื่อว่ามีเนี่ยโอ้ยเขาใส่กู อย่างกูเนี่ยไม่เชื่อเลยมึงใส่มากูนั่งเฉยเนี่ย มีแต่มึงนั่นแหละจะตายทีนี้โอ้ยของย้อนกลับมันว่ามันก็ปรุงแต่งกลัวกลับไป เหมือนใครก็ไม่มีฤทธิ์เท่าเทวทัตหรอก เข้าใจไหมเทวทัตนี่ได้อภิญญาห้าสมาบัติแปด อ่ะงั้นก็มันก็ไปใช้ฤทธิ์ให้คนมานับถือมันสิ จริงไหมทำไมมันกากเลือดตายเพราะคนทิ้งมันไง ฮะ เหรียญกูเนี่ยไม่ธรรมดานะเว้ย เห็นไหมมีคนหนึ่งเห็นไหม มันแขวนเหรียญกูเนี่ย รถชนกันรถมันเนี่ยต้องได้ทิ้งต้อง บริษัทก็ซื้อคันใหม่เลยนะ คนไม่เป็นอะไรเลย เนี่ยอยู่เนี่ย ชนอยู่สิรินธรเนี่ย รถใหม่ป้ายแดงเนี่ย โดนรถพ่วงสิบแปดล้อชน แต่อีนั่นมันแขวนเหรียญกูเป็นผู้หญิงด้วยขับรถไป นะ รถนี่ต้องโอ้โห นะเป็นเศษเหล็กเลยแต่คนไม่เป็นอะไร เพราะคนไม่อยู่ในรถ อ่ะ เออ อ้าวก็มันจอดแล้วมันลงไปพอดีปุ้มเลยเห็นไหม เออ ฮะ เออคาดแค้วแค้วคาดเขาว่าเงี้ย นะ เออนี่เสี่ยพิทักษ์เนี่ยเอ่ยชื่อก็ได้ เนี่ยโดนแทงเนี่ย แดงโดนแทงไม่เข้าขนาดใส่แค่เสื้อกูนะ เนี่ยพวกมึงเก็บไว้บูชานะเสื้อกู เนี่ยเนี่ยมันยังเก็บเลยเนี่ยไม่ใช่พูดเล่น เออต้องได้ส่งโรงพยาบาลเพราะแทงไม่เข้าเขาเลยเอาไม้มาตีหัวเย็บสามสิบเข็ม อ่า หัวเนี่ยต้องเอาเสื้อกูปิดได้มัดได้ งั้นก็เอาลูกกูไปสกินใส่หมวกกันน็อกเออเนาะ เออเพราะฉะนั้นเนาะนี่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 นะมงคลเนี่ยขึ้นอยู่กับความดีความงาม เนาะเอออย่าไปกลัวเลยกูเนี่ยเจ๋งที่สุดเนาะ อืมนี่กูไปแล้วเนี่ยเห็นไหม เออเห็นไหมเมื่อวานนี้แค่กูไปก็ยังไม่มีการยิงเลย นะเห็นไหมอืม <laughs> กูไปมาแล้วทุกเนินเลยเมื่อวานนะจริงไหม เออ ที่จริงกูว่าจะไปเนินเดียวกูจะกลับแล้วมันไม่ให้กูกลับทหารก็ เออเนี่ยกูไปขัดขืนก็ไม่ได้เพราะมันมีปืนกูก็เลยไปกับมันหมด เนาะ ไม่เป็นไรเนาะคนไทยสู้ไม่ถอยจำไว้คนไทยทุกคนมีสายเลือดแห่งความเป็นไทยเนาะแม้แต่เป็นพระก็เป็นพระไทยเห็นไหม เออมึงลองกับกูลองดูนะกูจะถอยไหมไม่มีทางหรอกกูนี่แหละเป็นนักสู้ นะอ่านักสู้กับกิเลสตัณหาในใจกูเนี่ยเห็นไหม
พูดไม่เพราะเลยค่ะไม่ต้องฟังจ้าคุณชฎาพร คุณผู้ดีอังกฤษจิบชา ไม่ต้องฟังจ้าพูดไม่เพราะก็เชิญออกจ้า มารยาทมึงก็ไม่มีเลยเนาะสารแหน ดัดจริตเข้ามาในกลุ่มนี้แล้วก็มาเที่ยวด่าเจ้าของกลุ่มเขาว่าพูดไม่เพราะ ตัวมึงเองอะสันดานเสีย สารแหน เรื่องชาวบ้านทำตัวมีมารยาทแต่กระขะสุดๆสันดานปากมึงน่ะโคตรกักขระ กล้ามาว่าชาวบ้านพูดไม่เพราะ อีผู้ดีอังกฤษ ใส่หัวออกไปจะไม่ต้องมานั่งฟังกู มารยาทง่ายๆแค่นี้ยังไม่มี เข้ามาถึงกลุ่มเขาเข้ามาถึงที่เขาแต่มาด่าเขา ไม่มีมารยาท ปากไม่มีหูรูดดึกที่บอกว่าหมาหอนมันเห็นผีจริงๆไหมครับหรือผีมันมีจริงไหมครับมันเห็นหน้ามึงหรือเปล่ามาเลยหอน มึงมึงช่วยเขาแต่เวลามึงไปพึ่งพาเขาเขาไม่ช่วยมึงเอามึงไปซ้ำเติมแล้วมึงจะไปพึ่งทำไม มึงเป็นโรคอะไรเจ็บไม่รู้จักจำ เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควาย มึงก็ไม่เลิก หน้าที่มึงถ้ามึงอยากช่วยพ่อมึงมึงช่วยไปเลยแต่มึงต้องเอาตัวเองให้รอดอย่าไปพึ่งพาใส่เขาถ้าในเมื่อมึงรู้เขาเป็นสันดานแบบนี้มึงไม่ต้องไปพึ่ง ไปพึ่งคนอื่นโน้น หัดมีสติในการใช้ชีวิตอย่าไปพึ่งพาอาศัยใครต้องพึ่งพาอาศัยตัวเอง ในเมื่อเรารู้อยู่แล้ว ว่าเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะซ้ำเติมมึงอย่างนี้แล้วมึงจะไปพึ่งพาอาศัยเขาทำไมทำไมไม่อยู่กับปัจจุบันทำด้วยตัวเองแก้ด้วยตัวเองพึ่งพาอาศัยตัวเอง กลับมามีสติอยู่กับปัจจุบัน การไปนิพพานยากไหมก็ลองไปทำดู กูตอบไม่ได้ว่ายากหรือไม่ยากเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันกูตอบว่ายากแต่อีกคนที่ง่ายก็ทำได้ง่ายอีกกูตอบว่าง่ายอีกคนที่ยากก็ทำได้ยากอีก เพราะฉะนั้นมึงไปทำเอง มีคนทำเลียนแบบอาจารย์คิดยังไงครับดีเลียนแบบกูเยอะๆดีคนจะได้ตื่นเยอะๆหนูโดนอำแล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้หนูเลยบอกว่าเดี๋ยวทำบุญไปให้แต่ไม่หายหนูต้องไปทำบุญให้ไหมคะ อะไรอะหมี มึงไปเอาอะไรมาอีกอะ แล้วหูวัวมึงไปไหนอ๋ออันนี้คือหัววัวเหรอโอ้ ไหนดูดิ หมี อันนี้ดิ บอกแม่ให้เลิกเป็นทุกข์กับลูกยังไงดีมีคำสอนใดเขาคลายทุกข์ได้คะ มึงก็สอนเขาไปตามความเป็นจริงสอนให้เขายอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงคำถามคือมึงจะสอนเขา มึงมีความรู้เรื่องความพ้นทุกข์หรือยังถ้ามึงไม่มีความรู้มึงจะสอนยังไงอ่ะกูบอกไปเป็นข้อๆเดี๋ยวมึงพูดจบไม่มีอะไรพูดแล้วก็ตันอีกเขาก็เลิกเชื่อในสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เขาก็เลิกวางใจอยู่ไม่ได้อยู่ดี ดังนั้นมึงไปเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อน มึงต้องสอนตัวเองให้พ้นจากความทุกข์ได้ก่อนถ้ามึงสอนตัวเองพ้นจากความทุกข์ได้มึงจะสอนคนอื่นพ้นจากความทุกข์ได้ คำไหนจ๊ะเป็นคำหยาบยกตัวอย่างเช่นให้ฟังหน่อยเช่น พูดจาอย่างเงียบ คำไหนที่เรียกว่าคำหยาบพูดมา เช่น และอย่าให้รู้นะว่าดัดจริตไปพูดเหมือนกัน อย่าให้รู้นะ สันดาน รู้ไปหมดทั้งที่ไม่ได้ไปอยู่กับครอบครัวเขากูไม่ต้องไปอยู่กับครอบครัวมาหรอกกูฟังดูก็รู้แล้วว่าสันดานเป็นยังไง คนที่คิดจะตบแม่ผัวมันมีด้วยเหรอกูถามหน่อย อย่างนี้เรียกคนดีเหรอ มึงต้องอดทนสิเขาเป็นแม่ผัวมึงอ่ะมึงด่าได้เหรอ ฮะ มึงก็อีกตัวหนึ่ง สันดานหยาบชั่ว เข้าข้างคนชั่ว เออแปลก มึงอย่าไปตัดสินอะไรด้วยอารมณ์นะ และอย่าไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวตามเพื่อนมึงกูรู้เลยเรื่องแบบนี้มึงไปปรึกษาเพื่อนมันมาแล้วโอ๊ยถ้าเป็นกูนะอีแม่ผัวแบบนี้นะกูจะซัดให้น่วมเลยกูจะเอาให้ล่วงเลยกูจะด่ายับเลยกูไม่สนใจใครหรอก มึงอย่าไปฟังเสียงเย้ยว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 ของเพื่อนชั่วๆแบบมึง ขนาดมึงคบเพื่อนมึงยังพบเพื่อนชั่วแบบนี้เลยแทนนี่มันจะห้ามมึงเสียจากความบาป มันกลับยุยงส่งเสริมสอนมึงให้มึงทำชั่วหนักกว่าเดิมเพื่อนแบบนี้เลิกคบซะ มึงคบไม่ได้เพื่อนแบบนี้เรียกคนพาลไม่ใช่บัณฑิต เลิกคบเพื่อนแบบนี้ คบไม่ได้ ใครแนะนำมึงให้ด่าแม่ผัวเลิกคบกับมัน ไอ้คนสันดานแบบนี้คบไม่ได้ ไม่ใช่กัลยาณมิตรเป็นมิตรชั่วเป็นคนพาล มึงอย่าไปเย้ยวตามมันสังคมโลกทุกวันนี้เอาความสะใจเป็นที่ตั้งแต่ไม่เอาคุณธรรมจริยธรรมเป็นที่ตั้งไม่มีความอดทนอดกลั้น ไม่รู้จักอดทน นึกจะด่าก็ด่าเอาความสะใจแล้วก็ไปคุยกันนี่กูด่ามาแล้วกูสะใจมากเลยอีเพื่อนก็บอกว่าโอ้มึงถูกต้องเลยมึงทำดีแล้วมึงด่าแม่ผัวแบบนี้ไปกูกูก็ด่า ยิ่งสนับสนุนส่งเสริมกันให้ชั่วกันไปกันทั้งคู่ อีคนหนึ่งก็ชั่วอีคนแนะนำก็ชั่วชั่วด้วยกันทั้งคู่พากันลงนรกลงเหวไปทั้งคู่ มึงจำไว้คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อชีวิตมึงต้องห้ามมึงเสียทุกความบาป ต้องห้ามมึงจากทุกๆเรื่องทุกๆความบาป มันต้องห้ามมึงทำชั่วได้ นั่นจึงเรียกว่าเพื่อนนั่นจึงเรียกว่ามิตรนั่นจึงเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีของมึง แต่เพื่อนคนไหนยุยงส่งเสริมให้มึงทำชั่วมึงต้องเลิกคบ ไอ้คนนี้คบไม่ได้ เป็นคนพาล ไม่ควรแก่การคบไม่ใช่บัณฑิตมันจะพามึงล่มจม หัดตั้งสติบ้าง แยกไม่ออกแล้วอะไรเรียกดีเรียกชั่วเอาความสะใจเป็นที่ตั้งอย่างเดียว โอ้ยกูเกิดมากูไม่เคยเจอ เอาแต่ความสะใจเป็นที่ตั้งกูรู้ว่าแม่ผัวชั่วมี ไม่ใช่ไม่มี เดี๋ยวมีแม่ผัวประเภทนี้มากูก็จะด่ามันเหมือนกัน แต่มึงอย่าไปสร้างเหตุแห่งกรรมให้กับตัวมึงเอง คนที่บาปคือมึงตอนนี้เขาเป็นคนบาปเขาเป็นคนชั่ว แต่ถ้ามึงไปตอบโต้เขาตอนนี้มึงจะเป็นคนชั่วไม่ต่างจากเขา มันจะเป็นคนชั่วแบบเดียวกัน มึงต้องอย่าไปทำในความชั่วช้าเลวทรามแบบนั้น เงินกู้เป็นมิจฉาอาชีวะไหมก็ไม่นะ เป็นเณรไหว้พ่อแม่ได้ไหมไม่ได้จ้า ผมไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้แต่โดนหมอดูทักว่าต้องบวชตอนอายุยี่สิบสักสองพรรษาทำไหมครับ เอากูแล้วกูจะรู้ไหมล่ะในมึงบอกไม่เชื่อไงไม่เชื่อแล้วมึงมาถามกูทำไมมึงไม่ต้องเชื่อ เออ โยมอาตมามีเรื่องจะถามตอนนี้อาตมาบวชมาสิบวันแล้วอาตมาตั้งใจบวชสิบห้าวันตอนนี้ใจมันอยากสึกนมัสการครับ อดทนครับอีกแค่ห้าวัน อดทนอดกลั้นหน่อยครับฝืนหน่อยทำตามสัจจะวาจาของตัวเองให้ได้ แค่สิบห้าวันเองครับอดทนอีกแค่ห้าวันจะเป็นอะไรไปอดทนมาได้ตั้งสิบวันแล้ว กัดฟันหน่อยครับตั้งใจขวนขวายในการทำความเพียรภาวนาไม่มีอะไรทำไปเดินจงกรมครับ เอาพระไตรปิฎกในตู้มาอ่านก็ได้ มีสติครับไปภาวนานั่งสมาธิเดี๋ยวมันจะวางลงได้เยอะ ขวนขวายหาอะไรทำหน่อยครับ อีกแค่ห้าวันเองครับตั้งสติ ไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาแล้วมึงจะไปเถียงเขาทำไมเดินเข้าห้องตัวเองไปซุ่น ไปนอนไม่ต้องไปทะเลาะเขาไม่จะไปทะเลาะทำไมล่ะ เด็ดขาด ชีวิตมึงจะไม่สงบสุข ชีวิตมึงจะไม่มีความสุขความรักมึงจะนั่งร้องไห้น้ำตาไหลทุกวัน สตินิดนึง ทำอะไรมันมีผลนะแล้วมึงอย่ามาบอกทีหลังว่ารู้งี้กูไม่น่าด่าเขาเลยรู้งี้กูไม่น่าทำเขาเลย มึงอย่ามาเสียใจในภายหลังตั้งสติเยอะๆมองเห็นโทษเห็นภัยในอนาคตการข้างหน้าว่ามันเป็นยังไง มองเห็นโทษเยอะๆมึงจะได้หาอุบายเป็นเครื่องออกจากความชั่วความเลวเหล่านี้ได้ อย่าประมาทต่อความชั่ว โอ้ยกูฟังแล้วกูสลด คิดได้ยังไง เฮ้ย อย่าขี้ใส่หัวกระบาลกูนะ นกเขาเขากำลังจู้กุ๊กจู้กุ๊กกันอยู่ อยู่บนหัวกระบาลกูพอดีกูนั่งอยู่ใต้ต้นมะขามไง เนี่ย ข้างบนเป็นต้นไม้เนี่ยเห็นไหมเห็นปะวะ อีนกเขาเขายืนเรียงกันสี่ตัวเขาเตรียมตัวนอน อีพวกนี้เขาเป็นผู้ดีนอนเร็ว ฟ้าเริ่มมืดเริ่มเข้ารัง เขายืนเรียงกันสี่ตัวมึงเห็นไหม เห็นไหม นี่ สี่ตัว กลางคืนอากาศมันเย็นไงมันนอนชนกันมันก็อุ่นปลอดภัย เวลางูแดกก็แดกรวบทีเดียวสี่ตัวเลย เวลาปลอดภัยก็ปลอดภัยทีเดียวสี่ตัวเลย ดูดิเขานอนจุกรูจุกรูกันอยู่สี่ตัวเรียงกันเลย